เดี๋ยวที่นี่จะพาคุณผู้ชมไปเบิงเรื่องของการสาวไหมกันแน่ค่ะคุณผู้ชมทุกมื้อนี้นะคะเพิ่นก็มีการพัฒนาและก็ยกระดับเชิญชวนให้หลายๆคนมาสวมใส่ผ้าไทยนะคะผ้าไทยใส่ให้สนุกมื้อนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุรินทร์ไปเบิ่งการสาวไหมนะคะซึ่งการสาวไหมมาแล้วกว่าจะเป็นพื้นผ้าที่สวยงามเพิ่นต้องใส่เรื่องของรายละเอียดความสวยงามที่อ่อนโยนลงไปนำสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
ครับ
ไหมสุรินทร์นะคะเป็นไหมที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีราคาที่สูงมาก เป็นไหมแท้เลี้ยงเองปลูกเองแล้วก็ทอเองนะคะ ที่คิดลายก็คือลายแบบอัตลักษณ์ของคน ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ด้วยตัวเองค่ะ
กว่าจะเป็นผ้าไหมสวยๆให้ได้สวมใส่หรือนำไปเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องประดับนั้น การผลิตเส้นไหมมีขั้นตอนในการดำเนินงานที่ยาว ตั้งแต่การปลูกหม่อนจนถึงการสาวไหม
สืบเรื่องจากการที่ว่าการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เริ่มต้นมาตั้งแต่ปลูก เลี้ยงแล้วก็มาทำเส้นไหม กว่าจะได้เส้นไหมสวยงามแล้วมาทอเป็นผ้าลายแต่ละลายลายประยุกต์ต่างๆ มันก็ต้องใช้เวลาในการ ทำเส้นไหมขึ้นมานะ
การสาวไหมคือกระบวนการดึงเส้นใยไหมที่มีขนาดเล็กออกจากรังไหมแต่ละรังที่ผ่านการต้มเพื่อละลายกาวที่ผนึกเส้นใยที่อัดแน่นกันอยู่เป็นรังไหมให้อ่อนตัว โดยเส้นใยจะถูกดึงหรือสาวจากเปลือกรังพร้อมกัน แล้วพันเกลียวรวมกันเป็นเส้นไหมดิบ จำนวนรังไหมที่ใช้ในการสาวเอาเส้นใยเพื่อพันเกลียวเป็นเส้นไหมดิบนั้นขึ้นอยู่กับขนาดไหมดิบที่ต้องการ และขนาดของเส้นใยไหมเฉลี่ยของรังไหมแต่ละพัน
ตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็จะทำลำบากนิดหนึ่งเนาะจะมีการใช้ฟืน ใช้อุปกรณ์ที่หาได้ยากมากแต่ก่อนมันจะเป็นหม้อดินค่ะ ที่คนแก่ท่านสาว การสาวไหมก็ยากค่ะ ถ้าสมมติถ้าฟืนไม่ดีหรือว่าไฟที่ไม่ สะดวกสบายก็จะสาวบางทีมันจะไม่ออกค่ะ มันจะเป็นเส้นกระปุ่มกระป่ำเส้นเล็กเส้นใหญ่บางทีมันก็จะออกเป็นปูดๆมันจะไม่สม่ำเสมอค่ะ ของโบราณนะคะ คนแก่ก็จะพยายามแบบว่าเราจะใส่ ใส่ฝักฝักหลอกเรานี่แหละ ใส่น้อยใส่มากบางทีไฟมันไม่ดีต้มไว้นาน มันก็จะเส้นไหมก็จะเปื่อยค่ะ จะมีการขาดหรือว่าไม่สม่ำเสมอค่ะ มันจะออกแบบตะปุ่มตะป่ำเส้นเล็กเส้นใหญ่นั่นแหละถ้าแช่ไว้นาน มันเจออุปสรรคคือหนึ่งฝนตกไหมมันจะ มันจะทำรังไม่สวยเนาะทำรังไม่สวยที่นี่มันจะมีการเน่าหรือว่ามีอะไรอย่างนี้ พอเวลาไปสาวมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้น ดักแด้นี่นะคนโบราณเขาก็บอกว่า กินดักแด้มันมีวิตามินก็คือมันเป็นของธรรมชาติ ไม่มีสารไม่มีเคมีอะไรปนเปื้อน คนแก่บอกว่ากินอันนี้แหละดีที่สุดแล้วไม่มีไขมันไม่มีอะไรนะลูกกินไปเถอะเขาบอกว่าไม่เป็นโรคเป็นภัยตัวดักแด้คือเราขายก็ได้เนาะถ้าเราได้เยอะเราก็ขายสามารถขายในชุมชนไม่พอกันเลยค่ะ
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในกระบวนการผลิตผ้าไหมที่กว่าจะออกมาเป็นผ้าไหมสวยงามให้เราได้สวมใส่ ซึ่งทางจังหวัดสุรินทร์ได้รวบรวมสินค้าผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์ไว้ที่ สุรินทร์เบส ดอท คอม สามารถสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์และพูดคุยกับผู้ประกอบการได้โดยตรง อีกทั้งเป็นการส่งเสริมสินค้าชุมชนให้ชุมชนมีรายได้อีกด้วย จินดาพรคล้ายคลึง สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์รายงาน